ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lenthidin Channel นะครับ Channel ของคนรักที่ดินและสวนผลไม้เมืองจันท์ วันนี้นะฮะ ผมอยู่ที่ตำบลจันทนิมิตรครับพี่น้องครับ มาดูที่ดินหนึ่งแปลงนะเป็นที่ดินว่างเปล่านะฮะ ตั้งอยู่ใจกลางชุมชนนะครับ หน้ากว้างของเขานี่นะฮะ สัก 80 เมตรได้ครับ นะ หน้ากว้างถึง 80 เมตรนะฮะ แล้วก็มีชุมชนเพื่อนบ้านด้วยนะครับ บริเวณด้านหลังนะครับ ที่พี่น้องเห็นข้างหน้านี่นะฮะเป็นที่ลาบๆลุ่มลงไปนี่เป็นคลองน้ำนะฮะ เพียงแต่ว่า ไม่ใช่หน้าฝนนะครับน้ำก็อาจจะน้อยหน่อยนะครับ ที่ติดคลองก็ว่าเหอะเนาะครับ เนื้อที่รวมนะครับ367 ตารางวานะครับ เหมาะสำหรับนะครับ ปลูก บ้านพักนะครับ หรือถ้าพี่น้องท่านใดนะฮะที่ สนใจในเรื่องของการทำจัดสรรนะครับ ที่ดินนะฮะ ขายนะครับ จะเป็นการปลูกบ้านจัดสรรก็ดีนะครับ บ้านเช่าห้องพักแบบนี้ก็ได้นะครับ บริเวณขอบเขตของที่ดินนะฮะ ชิดแนวกำแพง บ้านของเพื่อนบ้านหลังข้างหน้านะครับนะ แล้วนะฮะ ก็ติดคลองแบบนี้นะครับยาวมาแบบนี้นะฮะ ถึงต้นมะกอนี่นะครับ แล้วก็ไปสิ้นสุดนะครับพี่น้องครับ ต้นมะม่วงด้านหน้าพี่น้องนั่นนะครับเนาะ จากนั้นก็ยาวชิดขอบ ชายคาของบ้านนะฮะ หลังด้านขวามือข้างหน้าไปนะฮะ จนถึงรถยนต์จอดนู่นแหละครับ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นสวนผลไม้แบบนี้นะครับที่พี่น้องเห็นนะฮะ เป็น สวนมังคุดนะครับ อากาศดีฮะที่นี่อากาศดี ที่ดินเขาจะติดถนนสองด้านนะครับพี่น้องครับ ชิดแนวบ้านมานะครับ ฮะทางขวามือผมนะฮะโรงจอดรถนี่ก็ใช่นะครับ คือในสัดส่วนของบริเวณที่ดินนะครับ จากนั้นก็จะติดถนนด้านนี้นะครับพี่น้องที่พี่น้องเห็นนะฮะ ขวามือนะฮะ ยาวไปจนถึงนู่นแล้วฮะสแลมนะครับ สแลมดำๆนู่นนะฮะ ต้นมะม่วงต้นใหญ่นะครับ ระบบสาธารณูปโภคพื้นฐานนะครับพี่น้องครับ ไฟฟ้าประปา ชุมชนเพื่อนบ้านนะฮะ ครบพร้อมนะครับ นี่นะครับ ทางที่ผมยืนอยู่นี่นะฮะเป็นทางสาธารณประโยชน์นะครับ สำหรับเข้ามา บนที่ดินผืนนี้ของเรานะฮะ รูปลักษณะที่ดินนะครับแบบนี้นะครับพี่น้องผมจะอธิบายให้ฟังว่าจะเป็นลักษณะของปลาวาฬนะฮะ นะ หรือว่าปลาโลมากันแล้วแต่นะฮะจะเป็นรูปลักษณะนั้นนะครับ จะบานด้านโน้นนะฮะท้ายก็จะมาเลี้ยวด้านนี้นะครับเป็นเหมือนหางปลาอยู่อย่างนี้นะครับ หางปลาอยู่ฝั่งด้านนี้นะครับจากนั้นก็ทางครีบนะฮะลำตัวปลาแล้วก็นะฮะ หัวปลาก็จะอยู่นะฮะ บริเวณบ้านของเพื่อนบ้านเราชิดกำแพงฝั่งนู้นนะฮะ ซึ่งเรานะฮะก็จะห่างนะครับ จากถนนสุขุมวิทนะฮะ ที่พี่น้องได้ยินเสียงรถนะฮะ ก็อยู่ประมาณสัก 700-800 เมตรนะครับพี่น้องครับ ห่างจากคลองภักดีรำไพนะครับ ที่เราสามารถไป ออกกำลังกายนะฮะพักผ่อนหย่อนใจเดินเล่นได้นะครับ แค่เพียง500 เมตรครับ ห่างตลาดและตัวเมืองจันทร์ตลาดน้ำพุนะครับพี่น้องครับ อยู่ที่ประมาณนะฮะ 3.5 กิโลเมตรนะครับ ที่ดินปรับถมแล้วนะฮะ ซื้อแล้วก็พร้อมที่จะปลูกบ้านได้เลยนะฮะ พร้อมสำหรับผู้ที่นะครับจะทำโครงการจัดสรรนะฮะทำบ้านจัดสรรก็นะฮะ ประหยัดต้นทุนตรงนี้ไปเลยนะครับ เนื้อที่367ตารางวานะครับเอกสารนะครับโฉนดนะครับพี่น้อง วันนี้เปิดทำการขายกันอยู่ที่นะครับ4 ล้านบาทนะครับ4 ล้านบาทเอกสารโฉนดพร้อมโอนนะฮะถ้าพี่น้องสนใจนะครับ สามารถที่จะติดต่อขอข้อมูลเพิ่มเติมกับผมได้ที่ 0991463979 คุณต้อ Lenthidin นะครับ หรือพี่น้องจะติดตามนะครับ ผมทางช่องทางของ YouTube Channel นะฮะ Lenthidin Channel นะครับ ฝากกันไว้ด้วยนะฮะในเรื่องของแฟนเพจ Facebook กดไลค์กดแชร์ นะครับเป็นกำลังใจกันได้ที่นั่นนะฮะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะฮะออกไปไหนก็นะครับใส่แมสกันด้วยนะ พกแอลกอฮอล์แล้วก็ล้างมือเป็นประจำนะครับ ลากันไปก่อนครับ มีความสุขทุกคนครับ โชคดีมีเงินใช้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ